สวัสดีครับตาชัยหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ก็มาใส่มองอยู่นาครับ น้ำหลาย ลวดกระแท่ลวดถนนอยู่นี่เห็นบ่นี่ครับ ปลาก็หลาย พอปลาปานนี้ก็เลยเอามองมาใส่ครับ มองสี่หา นี่ครับ ถืกเป็นพวงเลยครับ นี่ โอ้ ตัวงามๆแท้ นี่ครับ เห็นบ่นี่ เป็นพวงเลยครับ
ปลาหยังน่ะ
ปลาตะเพียน พุ้น ทั้งพื้นก็แม่น โอ้ ปลดก่อนครับ ปลดก่อนครับ โอ้ย ปลางามๆแท้เนาะ โอ้ ใส่บ่ถึงชั่วโมงครับ นี่ผมเพิ่งมาใส่วังได้ๆนี่เองนี่ครับ ถืกปลาแกงคักเลย มองมัน มองมัน โอ้ย เครือแม่งอันนี้ก็จะแม่นมันติดดีเนาะ เครือหลอด เครือหลอดสว่าน ติดมองดีดีเด้พี่น้องเอ้ย นี่ ถืกอีกแล้วครับ นี่ ตัวงามๆ ปลาตะเพียนล้วนๆเลยครับ อู้ ละออเมตีนเอ้ย อู้ นี่ก็แม่นครับ อุ้ย นั่น
อุ้ย พ่อใหญ่ละปล่อยปลาแหม่พี่น้อง <laughs> มันหลายคน
ตัวนี้ก็ปลาสลิดครับนี่ จะได้มาพูดโค้ปลาเข็งเลยครับ ปลาหมออย่างมาใหญ่เถอะ
ถามหาปลาค่อบ่ ฮะ ปลาเข็งถามหาปลาค่อบ่ ปลาตัวใหญ่ค่ะ
วาด มาโตอ้วนโตนี่เถอะ
ติ่งเนาะ แต่เจ็บแต่มันปัก
โอ้ มาปวดยากแต่ปลาเค็งนี่ ปักมือก็ไว้ไว้ดิพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้ดอกปั๊บหลุดเอา โอ้ มันเหงื่อมันคือโผดแท้ ปลาฟูเมื่อดีตรงนี้ ครับ พูดปลาเข็งตัว
ได้ปลาหยังอีกตา
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ตะเพียนทั้งนั้นเลย ปลาสลิดตัวนี้ มันจะถือปลาโค้ยวะ
ปลาคอนะ
มองมัน
กำลังงามๆเลยเนาะ
เออมองมันติดปลาคออยู่แล้ว ปลาช่อนปลาช่อน นี่ก็ปลาเข็ง
อยู่นำกันดีแท้ปลาคอปลาเข็ง
ปลาตะเพียน ทั้งนั้นเลยนี่เห็นบ่นี่ เป็นพ่วงเลยครับ
กำลังพอดีเฮ็ดส้มเลยเนาะตาเนาะ
กินได้ทั้งกลางเลยรุ่นนี้ซ้ำนี่
เฮ็ดปลาต้มเค็มก็แซ่บเลย
นี่เห็นบ่นี่ครับ
พอดีเราไปถ่ายให้เจ้าของมองเพิ่นนั่นเนี่ยเพิ่นอยากเห็น เจ้าของมองที่เพิ่นขายมองเพิ่นอยากได้ คลิป
ฮึบ โอ้ มันมานี่ ลงบันไดก็แต่หมานคือเก่าละเอ้า งามมันสิมานนี่จึงได้กับมาน ดินแห้งแล้วแม่งเขา
เบิ่งคือจังบ่เป็นตามีปลา
เอาเนี่ยบ่เห็นเนาะ
เจ้าคือแนมเห็นซะ
ข่อยเคยใส่เนาะข่อยหู ครับติดปลาซ่อนครับปลาซ่อน ปลาอเมซอน ฮึบนี่ยังมีอีกได้นี่ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ คุณตัวคุณเห็นบักใหญ่เนี่ยเธอเลออยู่ บักย่างใหญ่ได้เลยนะอยู่ในน้ำปลาตะเพียน
ปลาคอนะ โอ้ ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาจากน้ำเด้
อยากรุ่นบ่ครับ นี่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 เห็นบ่นี่ บักตูรุ่นจัมโบ้เลยครับ
โอ้ ตัวใหญ่แท้ ป๊าด
เอาไปตั้งนี่ก่อนครับ
มันหลุดบ่
คุณก็ถือโอ้ถือดีแต่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ ปานนั้นสิบ่อยากมาเด้ปานใด
ครับตัวนี้มันคือใหญ่กว่ามองแห้งแท้
ป๊าด เจ้าอย่าปล่อยเด้อตา ตัวนี้บ่ให้ปล่อย จับปลาเล่น
มันขาดตัวนี้ไหม
มันคือเกี่ยวข้างในแต่ อันนี้มันมองคันปลา70ผมว่านั่นเนาะคันแม่นมันถือ
80พุ่น
เนาะ ถือเซย
จำเป็นต้องเจาะครับ โอ้
ห้ามหลุดเด้อ
ใส่บ่ถึงชั่วโมงมันถือซ้ำนี่ครับ
อืม สึกใส่ดีๆ คือน้ำหลังอีกแล้วว่าดินบดบดปลาคอนะพ่อ
ตัวใหญ่เนี่ยโอ้ย
ปลาตะเพียนหรือปลาคอ
ตัวใหญ่กันยังวะ
โอ้ตะเพียนใหญ่โอ้
ตัวนี้ใหญ่กว่าเก่าอีก ครับ
อู้อะพ่อ ว่าสิบ่ให้เอามองไว้ <laughs> บ่ได้แล้ว
มาจอบอยู่มันกราบปล่อยไว้ดอก จอบเบิ่งกัน
มือแรงทางแต่ถือน่ะแม่นบ่เนี่ย มันลงมาเนาะ อู้ยปลาตะเพียนแม่เฮ็ดสมแม่เนาะ ไปปิ้งสดๆเนาะพ่อ ปิ้งสดให้เฮ็ดสมดี ปิ้งสดให้เฮ็ดสมดีตัวใหญ่ๆคือ แต่ว่าเฮ็ดสมมันกินได้ทั้งกลางเนาะ คันปิ้งสดมัน
โอ้ข่อยบ่มักปิ้งสดปลามึง
คันปิ้งสดมันกินได้แต่ท้องมันเนาะกลางมันหลายไหม ใส่ดีๆเด้อ ประคองซ้ำลูก <laughs> เดี๋ยว สองตัวแม่นโลนึงแล้วบ่นั่น
ตัวเดียวก็เกือบโลแล้วมันก็เป็นพวง
อู้ปลาตะเพียนเนี่ยตัวใหญ่ครับ
โอ้ นี่มันลงมาบนนี้เลยจ้ะ
อืม
ปลามันลงมาบนนี้ ต้องเอา เอฟเอฟไปหน่อย
อู้เป็นพ่วงอีกแหละ นี่ผักอันนี้ทางลาวเขากินเลยเพิ่นผักหยัง
กระตัว
เจียวป่นแซ่บ
ทั้งนี้ก็กินคือกัน
แต่ยามนี่หลายโพดก็มีคนกินเนาะ ผักกระโตวา
นี่ครับโอ้ จักตูนี่
เขาบ่ได้สิหลุด
พุ่นพุ่น
อู้
พุ่นเบิ้งครับ
อุ้ย
พุ่นท้องพุ่นก็แม่น
เออ
ปลาตินี่
หอย
โอ้ย เรียนไปเอามองหาศูนย์มาบ่วะ
แม่นพ่อ ส่งข่อยไปแล้วเจ้าก็เอามานำวะ
โหไปซื้อไหม
โอ้ อยู่ไส
ร้านอยู่บางลิงก็มีแต่ว่ามันสิ ราคาส่ำใด
เอาของเจ้า
มอง 60โมเมนต์50
ของเจ้าบ่มีบ่
นี่มันป้าสลิดนี่โอ้ป้าอันนี้มีแต่ป้ามอง60เลยนี่
ปลาตัวใหญ่ๆบางหนึงนี่มองหยัง 60ของเจ้าบ่มีบ่80
มอง80 โอ้มันมองมันนี่มันเลิกมันมาใส่แบบนี้บ่ได้ ว่าให้แต่เป็นมองอันนั้นนะให้มันมาติดเมื่อแหละมอง60น่ะมันสิติดป้ามื้อนี้นำ
อืม
พอสิมากวดออกดีๆนี่ซ้ำน้ำมันกำลังมาหลาย
เอาเพราะเจ้าต้องใส่เสื้อกันฝนดีๆเด้อมันยาเด้นี่ มันลุยคักบ่ได้เลยมีแต่ยาเขาฉีดยาเนี่ย ไปนี่ต้องไปอาบน้ำก่อนเด้อ
ใช่
สวมสบู่ดี
มันจะครึ่ง มันคุยแล้วบ่นะ
ๆ เมื่อวาน เป็นหยังย่านมันครึ่งติ เอาตัวนั้นซื้อมาบ่ทันได้เฮ็ดแม่นบ่ มอง50 60แถวนั้น น่าสิซื้อสำเร็จมาโลดเนาะบ่มีเวลาเฮ็ด เพราะ บ่ได้เอาไม้อันนี้มานำมันถือยาก
ถืออีกแล้วนี่ มันลงมาบนนี้เด้ พอน้ำมันหล่นกระแทก พอมันจะถือหลายบนนี้
มันบ่แม่นแล่นแต่ในคลองเนาะมันออกมาจากงานหน้านำ
มันออกมาจากงานก็ถือมองเลย บ่เห็นทั้งฝุ่นมัน
แต่ว่าของตะเบิดคือบ่ค่อยถือว่ะ
ก็ถือหลายปานนั้นล่ะครับปานใด
มันบ่ถือตัวใหญ่ๆของเจ้า มันน่าสิถือแบบวังหนึ่งเป็นพวงเป็นพวงอยู่เนาะ
มองบนนี้มันบ่จมยังวะเห็นบ่
มันเลยหลอดเนาะ
หาแนวมัดกัน ใส่มาม่วนกันม่วนได้ดีเลย เป็นพรวงเลยครับ งามเลยอ่ะ เราสนใจบ่ติ
พยายามอีกหัวหนึ่งทางผลจ้ะ